สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาแม่ขันก็ได้มา ครับ ทำงานเนาะมาแห่สัญญบัตรพัดยศนะครับ ที่บ้านกลันทา อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาวันนี้ก็จะมีช้างมาด้วยกันนะฮะ ทั้งหมด 11 เชือกนะครับ ที่นั่งแย่งก็จะมี 10 เชือก และมีตัวแถมด้วย ลูกสิงห์นะ ช้างเด็ก 1 เชือกนะครับ เป็นน้องคำสิงห์นะครับ วันนี้ พลายตุลู ออกงานวันนี้เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับนำทีมโดยพลายตุลู แล้วก็ คุณพ่อผู้ใหญ่เหมาซับมากนะครับ วันนี้ หล่อเหมือนเดิมครับผม นี่เท่มาก เท่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย สุดๆครับผม วันนี้ ครับแฟนคลับเยอะนะครับพาตุลู เชือกที่2ก็เป็น พลายทองคำนะของควานเลนนะ เชือกที่3ก็จะเป็น พังพี่ดาวนะเชือกที่3นะครับ โอ้โหสวยงามมากเลย ทั้งหล่อทั้งสวย เชือกที่4คำหมื่นครับ เชือกที่4ดูขบวนสวยงามมากครับ ยาวเหยียดเลย เชือกที่5ก็จะเป็นพังแม่แก้วนะฮะ หรือว่า พังทองชุม เชือกที่6พังสีนวลนะครับพังสีนวล เจสีของเรานะ เชือกที่6เชือกที่7ก็มหาทองคำนะครับของควานพจน์นะครับ ของคุณลุงพจน์นี่โอ้หล่อมาก ผู้บ่าวเก่าของแม่ขันเงินเด้นี่ เชือกที่8พี่ชัยมงคลนะ เจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้โห วันนี้เดิน5ขาเลยนะพี่ชัย <laughs> เชือกที่9ไม่ขันนะครับเลขสวยมาก แม่ขันอยู่เชือกที่9เชือกที่10ก็พังแป๊บซี่นะครับ เชือกที่10พังแป๊บซี่นะ นี่ครับสาวสวยอยู่ในเชือกที่9นะฮะ เชือกที่11ก็จะเป็น น้องสิงห์นะฮะ สุดท้าย เต่าอ้วน ครับ ขบวนสวยงามมากนะครับ โอ้โห แม่ขันของเรานี่อ้วนตึกเลย สวยสุดสะดุดตามาก มาอยู่หลังพี่ชัยนี่โอ้โหเตี้ย <laughs> เห็นได้ชัดเลย โอ้โหน้องๆช้างของเราก็มีอาหารการกินข้างทางไปเรื่อยๆนะ กับขบวนสวยงามมากเดินไม่ไกลครับวันนี้ ประมาณกิโลกว่าๆหน่อยๆนะ ไม่น่าจะถึง น่าจะประมาณ2 กิโลได้อะ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือทุกเชือกครับ <laughs> มีของกินตลอดข้างทางเลย ข้างทางนี่มีของกินมาตลอดเลยนะฮะ
แม่ปุ้ยแม่ตายน้องแบงค์ดีจ้า แม่ปุ้ยจ้าลูกเขาหายไปนาน แม่ปุ้ยจ้าลูกข้าวหายไปไกลมากมาลูกมา
ชุดใหม่ของเรายังมาไม่ถึงเนาะวันนี้ใส่ชุดเก่าไปก่อนของแม่ฝนไปก่อน เดี๋ยวชุดใหม่ งานหน้าได้ใส่แน่นอน วันนี้เดินห่างลูกชายนิดนึงนะฮะลูกชายตามหลังมานะครับ ตามมาด้วย FC นี่ครับ พาตุลูออกก่อนเพื่อนเลยวันนี้โอ้โหหล่อมากเท่มากครับวันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสแม่ขันได้มีโอกาสนะได้มาฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ วันนี้ได้โอ้โห งานบุญใหญ่เลยนะ เลื่อนขั้นบรรดาศักดิ์เนาะ วันนี้อยู่ตามตูดลูกชายคนโตเลยแม่ขันเงิน ตามตูดพี่ชัยนะวันนี้ ตัวเล็กถนัดตาเลย <laughs> วันนี้แม่โอ่งของเรา นะครับน้องสิง ขบวนยาวเหยียดเลยนะสวยงามมาก งานบุญนะครับแม่ขันได้มางานสัญญบัตรพัดยศนี่โอ้ยเป็นบุญมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ แม่ขันเงิน ขอลาแม่ๆไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม